สวัสดีครับ ก็ กลับมา กับไลฟ์เราเนาะ เออ ผมว่า จะไลฟ์เช้าขนาดนี้ไปเลย เออ หลังจากที่ เออ มันก็โอเคนะ ก็ เดี๋ยว เราจะมา เริ่มด้วย ไทยก่อนเนาะ ไทยเมื่อวานก็แบบบวกกลับมา เออ ใช้ได้เนาะ แต่ว่ามันบวกกลับแค่ตัวใหญ่เนาะ เพราะว่าดู เอส เอส นี่ก็บวกกลับมาก็ใช้ได้เหมือนกัน แต่ volume ไม่เท่าไหร่เนาะ volume จะน้อย เอ็ม เอ ไอ ก็ ดีขึ้น แต่ว่าก็ไม่ดีมากเท่าไหร่ ก็ แต่ว่าถ้ามาดูแบบ ตัว top ๆก็ถือว่า เออ พอมีกลับมาได้เนาะ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นแบบ ตัวจากล่างๆขึ้นมามากกว่า เช่นแบบ เค ที ซี เจ เอ็ม ที แบบเนี้ย Qualcomm เดี๋ยว Qualcomm นี้ดูใช้ได้แล้วนะ แล้วก็แบบพวกเนี้ย จะแบบเป็นล่างๆขึ้นมามากกว่าเนาะ N Cap นะ จี ซี นี่ก็ดูแบบเออดูใช้ได้ละ ก็หลักๆจะเป็น ประมาณนี้เนาะ ผมว่าเออก็ รวมๆก็ไทยก็เหมือนจะดีขึ้นนะแต่ว่าไม่รู้ฟื้นจริงไหมเนาะ ก็เดี๋ยวต้องติดตามต่อในวันนี้เนาะ คือถ้าไม่มี Advance เนี่ยผมว่า ก็แห้งๆกันหน่อยอะ่ะ พวกท็อปอะไรเงี้ยก็ถือว่าแรงอยู่นะสำหรับแบบ ของตลาดของไทยเนาะ ประเด็นมันก็ยังไม่ค่อยมีประเด็นอะไรมากเนาะ ผมก็เลยรู้สึกว่าก็ยังไม่ได้อยากจะทำอะไรมากเนาะสำหรับแบบ ตลาดหุ้นไทย เออ เอองั้นเดี๋ยวเรามาเข้าฝั่งเมกากันดีกว่าเนาะเมกาก็เมื่อคืนก็ดาวโจนส์ก็บวก อ่าระดับหนึ่งเนาะ NASDAQ นี่เปิดดีเนาะแล้วก็ปิด <laughs> แย่หน่อย เอส แอนด์ พี ก็เหมือนกัน Russell ก็ ก็ประมาณ NASDAQ เนาะเปิด ก็ปิดก็พอไหวอยู่ อะไรประมาณนั้นเนาะ เอส แอนด์ พี กับไอ้ NASDAQ นี่เป็นแดงเนาะแต่ว่าอีกสองอันนี้เป็นเขียวเนาะก็เห็นว่า ใหญ่สะท็อปสามสิบไปเลยกับแบบ เล็กอะ โอเคเนาะ ก็ Market Breed ก็เริ่มดีขึ้นเนาะแต่ว่าไม่ได้ดีขึ้นแบบพรวดพราดอะไรละมันก็ เริ่มแบบดูแบบ feel ผมว่ามันทรงๆละ แต่ว่าไอ้ไอ้หุ้นเล็กเนี่ยมันยังดูน่าสนใจอยู่เนาะ หุ้นตัวไหน หุ้นกลุ่มไหนบวกเยอะบ้าง Utility เนาะ มีเทคก็พอไหวเนาะห้าไอ้ครึ่งเปอร์เซ็นต์ Finance ก็ใช้ได้ Industrial กับ Utility เนี่ยมาแรงเนาะ แล้วก็อสังหา เออ อสังหานี้เริ่มกลับมาแล้วเนาะ แล้วถ้าดูรายตัวล่ะ อ่ะ ก็ Utility เนาะ อ่า Industrial เป็นหลักเนาะ Healthcare อ่า ตลาดเงิน อ่า ตะกะ แบบกลุ่มการลงทุนเนาะ แล้วก็ Aerospace นี่ก็มาเนาะเมื่อคืน เออ ผมยังไม่ได้ดูแบบรายละเอียดเยอะมากเนาะ ก็เดี๋ยวเรามาอาจจะช็อปหุ้นใน list กัน เดี๋ยวเรามาดูอันนี้ก่อน Finviz ก่อน Semicon เนี่ยมาโคตรเมื่อคืน เออ ถือว่ามาจริงๆเนาะ ก็พวกแบบ Utility อ่ะ ก็ อ่า เดี๋ยวดูกันนะว่าแบบ Utility ตัวไหนแบบมัน มันมา เอ่อ เอ็น อาร์ จี อันนี้เป็นโรงไฟฟ้าเนาะ ซี อี จี พวกเนี้ย อ่ะ ที แอล เอ็น เออ ที แอล เอ็น นี่แหละ โอ้โห บวก สิบเอ็ด เปอร์ เออ สวยเลย ที แอล เอ็น เนี่ย อ๋อ มันมีแค่นี้แหละ วี เอส ที เป็นกลุ่มโรงไฟฟ้าเนาะ กลุ่มโรงไฟฟ้ากำลังจะ อ่า ไม่ใช่กำลังสิ <laughs> กลับมาละ ก็กลุ่มเซมิคอนเนี่ยก็มีตัวใหญ่ๆอยู่เยอะเนาะ แล้วก็มีหุ้นอยู่เยอะมากเลย ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นปิดดีกันเนาะ แม้จะแบบเปิด เปิดโดดไปแล้วก็ปิดย่อลงมา แต่ว่าภาพรวมก็ยังเป็นดีนั่นแหละ ถึงแม้แบบเออ แบบเปิดโดดแล้วก็ปิดลงมาแท่งแดงผมอาจจะไม่ได้ชอบมาก แต่ว่าเออ ก็ดีกว่าแดงแล้วก็เน่าไปเลยอะไรเงี้ย เนี่ย ผมมีเทอราดีนเนาะ เปิดโดดแล้วก็ลงมาจนกลายเป็นแดงซะงั้น โห เซ็งว่ะ เนี่ยก็มีเซมิคอน พวกแบบ อิเล็กทรอนิกส์คอมโพเนนต์ แบบส่วนประกอบของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนาะ เอ พี เอช นี่ผมก็มีนะ ได้แบ่งขายไปแล้วเมื่อคืน เพราะว่าขึ้นถึงละ โห อันนี้มันเยอะมากเลยอะ เราก็มาดูแบบ performance แทนเนาะ อ่า นี่ ที ที มิ เนี่ย ยังขึ้นต่อเนาะ แซน เอ็ม เนี่ย ผมว่าจริงๆน่าสนใจนะ แต่ว่า เออ บางทีตามไม่ไหวเหมือนกัน เฮ้ย เจ บี แอล นี่ก็ขึ้นสวยเนาะ แต่ เอ พี เอช นี่ดูง่ายกว่าเยอะเลยอะ เพราะมันไม่มีแท่งใหญ่เนาะ อ่ะ ถ้าเตือนล่ะ โอ พี ที เอ็กซ์ อ๋อ มันเล็กเนาะ อ่ะ วี ไอ ซี อาร์ ก็ใช้ได้เนาะ โอเค เนี่ยพวกมีกลุ่มเงินเนาะที่ยังขึ้นอยู่ เออ เงินมันขึ้นเหรอ ผมเห็นเมื่อคืนมันดูแบบแย่ๆหน่อยนะ สรุปหุ้นมันขึ้นซะงั้น แต่หุ้นมันก็ ก็ใหญ่ระดับหนึ่งเนาะ มี เอ จี นี่แหละ พวก ก็กลายเป็นว่ารวมๆก็ดีเนาะ พวกนี้ร้านขายยาก็อาจจะไม่ได้ดีมากเนาะ พวกผู้ผลิตยาเนี่ย เออ แต่ Healthcare ใน list ผมไม่ค่อยดีนะเมื่อคืน เนี่ย Insurance Utility Electronic Healthcare Plan อ่ะ Semicon พวกเนี้ยคือดีหมดเลย เมื่อคืนแบบค่อนข้างจะโอเคเนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามาชอบหุ้นเข้า list กันเนาะ เดี๋ยวผมล้าง list ไอ เอ็ม วี ที นี่แบบไปเลย อันนี้ก็ โอ้โห พิมพ์เนี่ย แอล อี ยู ก็เน่าเนาะ อ่า ดี วาย ก็ถอยกลับมาเยอะเหมือนกัน ที เอส อี เอ็ม นี่ก็โห เฮิร์ตเหมือนกันนะ ผมโดนคัดไป แต่ว่าเมื่อวานก็เปิดแล้วไป แล้วสุดท้ายก็มาปิดแค่นี้ โอ้ย เอ อี ไอ เอส เนี่ยผมเสียดายนะ เพราะผมซื้อตอนเบรกตอนนี้แล้วมันโดนคัดไป แล้วก็ไม่ได้ซื้อคืนเนาะ ตรงเนี้ยมันซื้อได้ จริงๆก็ เออ <laughs> ก็ท่าก็ไม่ได้ยากอะไรเนาะ อี เอ็น เอส ก็ผมเบรกอีเวนไป ก็ยังไปต่อเนาะ ซื้อประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ต้นๆเนาะ จริงๆบวกประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน ก็เราดูเนี่ย เรามาทำ list แล้วนั่งดูทุกวันเนี่ยมันก็โอเคแล้วเนาะ อ่ะ ซี โอ จี ที ก็เริ่มกลับขึ้นมาแล้ว อ๋อ วี แซด นี่ถอยลงมาเยอะอยู่เนาะ จี เอช นี่ก็อาจจะใกล้มาแล้วนะ มีประเด็นเรื่องแบบ เขาอาจจะไม่ได้ลดดอกแล้วเนาะ เพราะเขากังวลเงินเฟ้อกัน ผมอ่านเมื่อกี้ ของ ของพี่อะไรละ ที่แกอยู่ อ่า กสิกรอะ พี่ พี่ติ๊งอินเวส พี่คิด เออ เออ ช่วงนี้ผมว่ามัน หุ้นมันไม่ค่อยเข้าหน้าว่ะ ไอ ซี โอ เอช อาร์ เนี่ยมันทำอย่างนี้อีกแล้ว ผมเคยซื้อเบรกตรงนี้ไปแล้วก็โดนคัดเนาะ แล้วก็โหมันลงแบบ ดุเดือดมาก นี่ก็ขึ้นไป แต่ว่าถ้าขึ้นขนาดนี้เราก็น่าจะได้ขายแล้วแหละ โหมันลอยหมดเลยอะตอนนี้คือแบบ ไม่มี setup เดี๋ยวสัปดาห์นี้ผมอาจจะลด watchlist มาเหลืออีสี่พันล้านเนาะ แล้วก็ watchlist เราจะ ยาวขึ้น ผมเคยลองลดแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าเออมันเยอะไป จริงๆตอนนี้ผมว่ามันก็ก็ดูโอเคแล้วเนาะ อ้าว ไอ้ Trading View มันเริ่มช้าละ มันเริ่มเอ๋อละ มันโทษเน็ตผมเนาะ จริงๆเราดูแค่นี้ก็ได้ละ คาวาน่าเนี่ย อาจจะตั้งแบบ บนนี้อะไรเงี้ย อืม ที เอฟ พี เอ็ม ผมก็ break even ไปตอนเปิดเนาะ เพราะว่า ไม่ได้อยากจะเสี่ยงเพิ่มละ เออ ก็สุดท้ายมันปิดโอเคเนาะ ก็ อ่ะเสียดายเหมือนกันแต่ก็ไม่เป็นไร เออ ก็ค่อยว่ากัน เนี่ยพวกแบบ ไอ้อะไรนะ ดับเบิลยู พี เอ็ม นี่น่าจะเป็นทองอะไรงี้เกี่ยวกับทองทองอะไรอย่างงี้ด้วยมั้ง โอ้ดอลลาร์ทรี ผมว่าตอนนี้คือปัญหาคือ setup มันน้อยละ ว่ามันเริ่มแบบดูไม่ค่อยดีละ เพราะว่ามันอาจจะเป็นแบบ late stage อะไรแบบเนี้ย อืม หรือว่าวันนี้เราจะได้พักเนี่ย โอ้โห แดงเลย อืม ตัวที่แบบ พอได้เมื่อคืนเนาะ กลายเป็นว่า มันถอยหมดเลยอะ ส่วนตัวที่ไปก็คือไปเลยอะ มันแบบไม่ ไม่ให้จุดซื้อเราเลย อืม ไอ แอล เอ็ม เอ็น นี่ก็ ใช้ได้เนาะ ผมเอาตัวนี้ก่อนแล้วกัน วันนี้ทำมาตั้งนานแล้วเนี่ย ประมาณครึ่งลิสต์แล้ว ผมเพิ่งได้ตัวแรกเอง เอ เอช อาร์ อ่ะ เค อี เอ็กซ์ เออ กลุ่มนี้ก็มาอยู่เนาะ ผมว่า อาจจะเป็นแบบทางเลือกที่ ดีแบบ ไปแบบ ช้าๆเนาะ อ๋อ อันนี้ ดับเบิลยู ซี ซี ไปละ คือเหมือนตอนนี้มันแบบ สองทางเลยอะ คือตัวที่ไปก็คือไปละ หรือไม่ก็คือตัวที่ ไม่ไปก็คือแบบ เออ แย่ละ อ่ะ ซี เอ็ม เอ อันนี้น่าสนใจนะ ผมอาจจะจะเอากลุ่มกลุ่มนี้เข้าบ้าง เพราะว่าวันนี้มันไม่มีลิสต์อะ เจ แอล แอล นี่ Real Estate นะ ก็มาเหมือนกัน อืม โอ้ คิวนี้ลงมาเยอะเหมือนกันเนาะ ผมพยายามจะซื้อให้แบบ กระจายกระจายกลุ่มด้วยเนาะ โอ้ ไลออนแอร์ ดี ซี ไอ นี่ก็ยังขึ้นดีเนาะ ดูเหมือนจะขึ้นเยอะเนาะ แต่ว่าแท่งหนึ่งนิดเดียวเอง แต่ช่วงนี้ก็ต้องดูด้วยนะว่างบจะออกหรือยัง จริงๆเมื่อคืนแบบกดซื้อไปหลายตัวพอสมควรเนาะ ก็อาจจะวันนี้ผมว่าน่าจะมีได้คัดแหละ เออ สัญชาตญาณไม่ใช่สัญชาตญาณหรอก สแตทมันบอกมาแบบนี้ว่าถ้าเข้าเยอะๆ สุดท้ายมันก็ต้องมีลงบ้าง เราไม่ได้เลือกถูก เพราะผมก็เลือกแบบเออ ก็อาจจะมนุษย์ธรรมดาเนาะ เทอร์โมฟิชเชอร์ หุ้นมันแพงเว้ย โอ้โห นี่คือจะหมด list แล้วเนี่ย ที เจ เอ็กซ์ เฮ้ย วันนี้ สิบหก นาทีเองอะ ผมดูจะหมดละเออ อันนี้ได้นะ บี เค เอช เนี่ย Gas Distribution Gas Distributor Black Hill Corporation ก็ค่อยไปทำต่อเนาะ อืม ก็หมดแล้วอ่ะ วันนี้มัน ผมว่าเมื่อคืนดูเหมือนบลีดเหมือนอะไรดีเนาะ แต่ว่าภาพรวมมันดูไม่ค่อยดี เริ่มไม่ค่อยดีละ ตัวเลือกมันเริ่มน้อยเนี่ย ก็ทำอะไรก็ play safe กันด้วยเนาะ ผมว่าเริ่มแปลกๆละ เออ อ่ะ เค้ก เค้กเนี่ย เออ ลง อันนี้ก็เสียดายเนาะพลาดไป ตัวอื่นก็ ค่อยๆดูไปแล้วกัน ก็ เดี๋ยววันนี้อาจจะ สั้นหน่อยเนาะเพราะว่า ทำไปทำมาไม่มีอะไรอ่ะ ก็ เดี๋ยวยังไง ทำ watchlist พรุ่งนี้เดี๋ยวค่อยเจอกันแล้วก็เป็นสรุปสัปดาห์เนาะ พอหลังจากสรุปสัปดาห์เสร็จก็จะเป็น วิเคราะห์ผลการเทรดเนาะในวันอาทิตย์ ก็เดี๋ยวก็ เจอกันวันถัดๆไป ก็สวัสดีครับ